ไม่ได้ยินเสียงนะครับ ผมพยายาม ดูว่ามันอยู่ต้นไหน ได้ยินแต่เสียงนะ ได้ยินเสียงร้องแต่ไม่เห็นตัว นกพวกนี้นะครับ ไม่ใช่นกเขาใหญ่นะครับ ไม่ใช่นกอนุรักษ์ป่าห้วยขาเข่งนะครับโอ้ มันรู้มากนะครับ ได้ยินเสียง ไม่เห็นตัวครับ มันไม่ได้มี ปากและหัวที่แข็งนะครับนกหัวขวาน สายตามันดีด้วย แล้วก็มันสามารถเกาะต้นไม้ ในแนวตั้งแบบนี้ได้นะครับ พอมันเห็นเราปุ๊บ มันกระโดดไปอยู่อีกข้างของต้น ต้นไม้ก็จบเลยครับหาไม่เจอ แต่ผมลองส่องดูดีกว่า ได้แต่เสียงนะ เสียงเจาะต้นไม้นะครับ แต่ไม่รู้ต้นไหน พวกมันฉลาดมากครับ มีไก่ป่าด้วยครับ คล้ายนกกระโดดสวนนะ หัวขวามันรู้เกิน